ทายคำขึ้นต้นบอใบไม้นะคะ
ค่ะ
เตรียมตัว โรค
เบาหวาน
เบาหวาน
ให้ทั้งสองค่ะ
ว้า อย่าเอามาด้วยดิอย่า
พูดว่าเบาหวานก็สิหูโรคฮิตติดอันดับค่ะ
ค่ะ
ไปเฮา
ต่อนะคะ
ตั้มค่ะ
ขาใหญ่
ขาใหญ่
ค่ะทำไมขาถึงใหญ่
ทำไมขาถึงใหญ่ บ่ไม่ไหม
ลองคิดดูค่ะ
บวมค่ะ
ถูกต้องค่ะบวมค่ะ
มันบวมมองใดเดี๋ยวมันก็บ่มีหมองบวมมันบวมเรื่องขาใหญ่ติ
ต่อนะคะ
ค่ะ
พ่อ
ฮะ
พ่อ
พ่อ
จ้ะ
บ้าน พ่อบ้าน โอ้พ่อ
<laughs>
ลองคิดดู
พ่อหยัง
ค่ะ
พ่อหยังเรียน พ่อ
ค่ะอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอะไรเราเรียกพ่อว่าอะไร
ป๋า
<laughs> ป๋ามันปอป่า
โอ้พ่อ
ป้าเอานะ
อีกที่หนึ่งเราเรียกว่าปะป่าโอ้
ว่า ค่ะ โอ้เพื่อนเอิญพ่อว่าป๋าป๋า <laughs> อีกชื่อหนึ่งค่ะ
อ๋ออีกที่หนึ่งอ๋อบิดาค่ะ
อ๋อ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยนัว จะป้าป๋าพอนะ
ต่อนะคะ
ค่ะ
เท้า ยกขึ้นมา
บ้าท่า
ถูกต้องค่ะ
คอยว่าที่ว่าบาทสามไม่ไปบาทห้า
<laughs> ต่อนะคะ
ค่ะ
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม
ค่ะ
เอากินสู่มือบ่คือพ่อติ
เออเอาอีหยังขึ้นพอบ่
เอาอีหยังล่ะขึ้นพ่อก็เอาทำแม่
เออ
คอยขึ้นพ่อพ่อเนาะคอยกินแต่กับ
เอายกเอาแก้วขึ้นมายกแก้วขึ้นมาเอาดื่ม
เครื่องดื่ม
เบียร์
ถูกต้อง
กินทุกวันเด้อ
โอ้ยข่อยกับบัฒนัดคือเล่าเนาะ
ต่อนะคะ
โอ้ยแต่ว่าเราคือได้
เครื่องประดับ
เครื่องเครื่องประดับ
ค่ะ
มันอยู่หม่องใดละบาดนี้ มันก็หลายอย่างเครื่องประดับ
อะไรก็ได้ค่ะที่มีเอ่อที่เป็นเอ่อ บอไม้ไม้ค่ะใช่ค่ะ
บอใบไม้ แนวขัดผมกับบอแมน
ลองคิดดูค่ะ
แนวอ๋อใบไม้ใบโบ
โบ
ให้ทั้งสองค่ะ
อ๋อก็คือปอบแนวขัดผมโอเป็นโบค่ะ
ต่อนะคะ เอามือขึ้นมา จับอย่างนี้ค่ะ ผักชนิดหนึ่งที่มีลักษณะยาวๆ
บวม
ให้ทั้ง
ว้า เงาไอ้นี่มันมียางบวบยางเดียวค่ะเงา
ปาดคือพากันขึ้นออก โอเค
ปาดต้องเรียนเดี๋ยวนึง
ต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ใหญ่โตเกินปกติเขาเรียกว่าอะไร
ใหญ่โตเกินปกติ
ค่ะ อะไรคะ
บาน
ยังไม่ใช่ค่ะ
ใหญ่โต
บ้านอ้าวบ่แม่นบ้าน
ไม่ค่ะ เวลาเราเห็นอะไรใหญ่ๆยกตัวอย่างเช่น เอ่อ ไก่ตัวใหญ่ จุดจุดจุด
เบลอเลย
ถูกต้องค่ะเบลเลอร์
เฮ้
ถูกต้อง
เบลอเลย
เบลอเลย
ต่อนะคะ
ค่ะ
ทำตามค่ะ เหยียดมือเหยียดนิ้วทั้งห้าออกมา
เบมือ
ถูกต้องค่ะแบมือค่ะ
แบมือ
ต่อนะคะโอเค
ค่ะ
ชิดกันมากเกินไปค่ะ
ชิดกันมากเกินไป
ค่ะ
เบี้ย
อ่า
ใช่ค่ะ
เอารุ่น
อ่ะยายเลียนจก
อุ้ยรุ่น
ทำแม่
ค่ะจกค่ะ
ที่
โอ้
โอ้ได้ชมอยู
โอ้ยยายเลียนมาแล้วต่อนะคะ
่จ้า
ค่ะ
เรียนคณิต
เรียนคณิต
ค่ะ
นี่อย่างระบาดบวก
บวชโอ้เออเธอได้
ถูกต้องค่ะยายแปรเต็มก่อน
เออไป
มา ต่อนะคะ
ค่ะ
อาหารที่มี ทั้งเนื้อทั้งผักจะเสียบอยู่ไม้ ไม้แหลมๆถูกต้องค่ะ
บาร์บีคิวค่ะ เอาจักบาทก็ได้
ได้หรือเปล่าโอ้มาอยู่นะ
โอ้ได้แล้ว
โอ
คะ
ตัว้นั่นน่ะ
ต่อนะคะ
ค่ะ
สำลี
สำลี
เบาบ่คะเออเบา
ค่ะถูกต้องค่ะเบา
สำลีก็เบาละมันบ่หนักเนาะโอ้
<laughs> โอ้ สี
โอ้เหลี
เหลือง
เหลือง
ยงมา
ต่อนะค
ค่ะ
ค่ะ
ะ สาธุ
อืม
<laughs> ฟังดีๆนะคะโอเคเตรียมตัว
ค่ะ
สาธุ ถ้าสำเร็จลูกจะทำตามสัญญา
บวช
เป็นผู้หญิงกับสิบวช
บนค่ะ
โอ้
บนถูกต้องค่ะบว
โอ้เจ้าบนติข่อยคือไปบวช
บนค่ะ
บวชยักษ์โย
บน
ข่อยบวชให้เลยเด้ข่อย
บนบานถ้าเป็นผู้หญิงก็จะก็จะไปบวชเหรอคะยายเลียน
ค่ะเขียวค่ะ
ค่ะ
โอเค
โอ
ได้แล้ว
้
ต่อนะคะ
ค่ะ
อาหารมีรสเปรี้ยว
อาหารมีรสเปรี้ยว
ค่ะ
อาหารมีรสเปรี้ยว
อะไรคะ
บูด
ถูกต้องค่ะ
เจ้าสิว่ามันแซ่บ เฮ้อ
โอ
แดง
โอ้
้
โอ้
โอ้
ไม่มีโอเคลูกสุดท้ายใครได้ก็ได้นะคะ
ไม่ได้ ค่ะ
พูดให้รู้เล่าให้ฟังแจ้งให้ทราบ
พูดให้รู้เล่าให้ฟังบอกค่ะ
ถูกต้องค่ะยายแปลมาแล้วจ้าลูกสุดท้ายโอเค
เฮ้อไป
ได้แล้วไป
ไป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 
ได้แล้วไปเอาไปไปกันเอาเลย
ของใครสีอะไรคะ
สีชมพูนะคะ
ตามไป
ค่ะ
ตามไปตามไป
ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่ง
ตามไปสีเหลืองนะจ้า
จ้า
หา
หา หา หา หาแตกหาแตกตึ้งตึ้งแล้ว
ยายเลียนได้อีกแล้วค่
ค่
โ
ะ
ะ
อ้ยคนนี้ยังมาหมาเนี่ยกันเรียกกันว่าแท้
หมานจ้า
มายายเลียนเรามาต่อ
สี
เอาอย่าเรียน
กัน
เหลืองโอ้ยังสีส้มติจ้า
เอาเลย ค่ะ
โอเคป้
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่
าดยาย
ง
ปา
เลียน
ตึงตึง
ด
ยายเลียนดีใจไหมคะ
อ่ะตึงตึงก็เลยดีใจดีใจ